ชอบอะชอบเธอชอบและชอบอีกในโลกใบนี้เธอน่ารักที่สุด ยกนิ้วให้เลยคนนี้ อูอีอาอูอูอีอาอีอูอูอีอาอูอีอูอีอา เนี่ยเดี๋ยวเขาไปใส่เพลงเขาก็จะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราร้องเป็นอูอีอา
รู้ค่ะเพราะว่าอะไรค่ะ อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเห็นคนเม้นเยอะมากเลยอ่ะ
มันเป็นเทรนด์ที่เป็นแมวหมุนๆนะคะ
เอาแล้วนะเป็นคนแก่แล้วนะไม่รู้จัก
เป็นแบบว่าเทรนด์ใน TikTok ช่วงนี้
example ให้ดูเราจะหมุนให้ดูเนี่ย
อันเนี้ยคือเป็นยูนิฟอร์มไหมที่ชุดซ้อมมันเป็นต้องเป็นชุดนี้เลย
ต้องเป็นกางเกง
ยีนหรือต้องเป็นยังไง
ไม่คือจริงๆจะอันนี้สารภาพตรงๆว่าปกติจะชิลกว่านี้
นั่นน่ะสิแต่ว่าวันนี้ได้รับสารมาเหรอผู้จัดการวงพูดว่ายังไงลูก
ก็แบบว่าทำงานนิดนึง
ปกติใส่กางเกงช้าง
ประมาณนั้นกางเกงช้างชิว
กางเกงช้างเสื้อบอล
แล้วจริงไหมที่แบบว่าที่เนี่ยไม่เคยให้ใครมาถ่ายเลยอ่ะ
น้อยมากไม่ค่อยมี
ตื่นเต้นไหมลูกที่ดอกเนี่ย
หนูติดตามรายการนี้มานานมาก
โตมากับรายการนี้
เฮ้ย
ตีท้ายครัว
เฮ้ยได้นะลองมาหนึ่งสองสาม
ตีท้ายครัว
เฮ้ย
ตีท้ายครัว
เฮ้ย
ตีท้ายครัว